สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพระเครื่องมั่งมี อี พี ที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้มีพระบ้านค่ะมาแบ่งปันอีกเช่นเคยค่ะ ราคาพิเศษเหมือนเดิมนะคะ ที่รายการละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีทุกรายการค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะพี่ๆ ช่องทางการติดต่อนะคะ ยังคงเป็นเบอร์เดิมค่ะ ศูนย์ แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด แปด สาม เจ็ด นะคะ สามารถโทรเข้ามาหรือจะแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์ มาได้ที่เบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพระเครื่องมั่งมีไว้ด้วยนะคะ น้องก็เป็นช่องหน้าใหม่นะคะ พี่ๆยังไงฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรายการพระบ้านสวยๆกันเลยค่ะพี่ๆค่ะ ที่รายการละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาททุกรายการเลยนะพี่ๆนะ รายการที่หนึ่งค่ะ เป็นพระสิบทัศนะคะของหลวงพ่อเงินค่ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณค่ะพี่ๆ เลี่ยมกรอบไปให้นะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะ รายการหมายเลขหนึ่งค่ะพี่ๆค่ะ ด้านหลังจะมีรูปยันค่ะพี่ๆ แล้วก็ระบุพศไว้ชัดเจนนะคะ ปีสองห้าหนึ่งสองค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ นี่เลย เป็นพระสิบทัศนะคะ ของหลวงพ่อเงินค่ะ เหรียญหล่อโบราณเก่าๆสวยๆเลยนะคะ รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่สองค่ะ สมเด็จเกศชัยโยนะคะ พี่ๆพิมพ์เก่าๆสวยๆแบบนี้นะ รายการที่สอง อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงนะคะ สามารถแจ้งน้องได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ รายการหมายเลขสองค่ะ ไปกันต่อที่รายการหมายเลขสามค่ะ เป็นปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการหมายเลขสามนะคะ พี่ๆเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามแบบนี้เลยนะคะนี่พี่ๆรับชมดูนะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันเลยนะคะ พี่ๆ รายการหมายเลขสามค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการหมายเลขสี่ค่ะ ชินราชไปเสมานะคะ พี่ๆ รายการหมายเลขสี่นะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบพลาสติกค่ะ สวยงามแบบนี้เลย รายการหมายเลขสี่ค่ะ รายการต่อไปจะเป็นรายการหมายเลขห้าค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมค่ะ พี่ๆ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบพลาสติกค่ะ สวยงามนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นกรอบหนาๆสวยๆเลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ห้านะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไป รายการที่หกค่ะ ปิดตายันยุ่งนะคะ พี่ๆค่ะ นี่เลย สวยงามนะพี่นะรับชมกันดูได้เลย อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนก็แจ้งน้องได้เลยนะคะ หรือว่าแอด ไอ ดี ไลน์มาแจ้งน้องในไลน์ได้เลยนะ รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการหมายเลขเจ็ดค่ะ เป็นเหรียญเม็ดแตงนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญเม็ดแตงนะคะ นี่เหรียญน้อยๆแบบนี้เลยนะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการ ที่แปดค่ะพี่ๆค่ะ เป็นนางพญานะคะ ก็จะเป็นพิมพ์สูงๆนะพี่นะ สวยงามค่ะ เก่าๆสวยๆดี รายการนี้นะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่เก้าค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ รายการที่เก้านะ นี่สวยงามแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆรับชมดู ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้นะคะ รายการนี้รายการที่เก้าค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อพิมพ์เก่าๆค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้น้องไม่ทราบที่นะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะคะ นี่สวยงามดีเลย เก่าๆสวยๆเลยค่ะ พี่ๆลองรับชมพิจารณาดูนะ ชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ เป็นเหรียญนาคปกนะพี่นะนี่เลยสวยงามมากๆเลย เหรียญน้อยๆนะ เหรียญจิ๋วแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบพลาสติกนะคะ ไปพร้อมถุงกำมะหยี่นะคะ พี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ รับชมกันดูนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสองค่ะ อันนี้เป็นพระ ไม่แน่ใจว่าใช่พระขุนแผนไหมนะพี่นะก็ลองรับชมดูนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์อะไรนะคะพี่ๆลองรับชมพิจารณาดูนะคะ รายการนี้รายการที่สิบสองค่ะ แจ้งหมายเลขรายการแจ้ง อี พี กันเข้ามาให้ชัดเจนได้เลยค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นนางพญาค่ะพี่ๆค่ะ นางพญาเลี่ยมอยู่ในกรอบนะ นี่สวยงามเลยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ราคาพิเศษแบบนี้ พี่ๆต้องรีบจับจองกันได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะจะส่งให้ฟรีด้วยนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบสามค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสี่เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ พี่ๆค่ะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะคะ รายการที่สิบสี่ค่ะพี่ๆนี่รับชมกันดูนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สิบห้าค่ะ เป็นตะกรุดเงินนะคะพี่ค่ะเป็นตะกรุดเงินนะนี่เลย รายการที่สิบห้านะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สิบหกค่ะ ปิดตากระหนกข้างนะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบพลาสติกค่ะพี่ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ เป็นหลวงพ่อปานขี่ครุฑค่ะพี่ๆเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยๆเลย รายการนี้นะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ พี่ๆรับชมกันดูได้เลยนะ ชื่นชอบสนใจถูกใจรายการไหน สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบแปดค่ะ เป็นพระนาคปกนะคะพี่ค่ะ เป็นพระนาคปกนะ นี่เลยค่ะ หลวงพ่ออะไรไม่แน่ใจ พี่ๆลองรับชมกันดูนะ เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ นี่เลย ค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะ พี่ๆ รายการต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ เป็นพระกิ่งราชการนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนพี่ๆแจ้งน้องมาได้เลยนะ ชื่นชอบยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้ค่ะ นี่เลยรายการที่สิบเก้า รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆ เป็นปิดตานะคะ หลวงพ่อทับค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ยี่สิบค่ะ เก่าสวยดีเลยนะคะ รับชมกันดูค่ะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ หลวงพ่อโตค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ พิมพ์เก่าๆเลยนะคะ พี่ๆรับชมดูนะ ชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ เป็นพระศรีวลี หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบค่ะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะ พี่ๆ เก่าๆสวยๆเลย พี่ๆรับชมกันดูนะ รายการที่สิบสองค่ะ ไปกันต่อที่รายการที่ยี่สิบสามค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญหลวง เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่ปีหนึ่งแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ พี่ๆค่ะนี่เลย เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังไปให้นะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะ เหรียญเก่าเหรียญสวยเลยค่ะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ เป็นเหรียญรัชกาลที่เก้านะคะ เหรียญทรงผนวดพิมพ์ฉลุนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ พี่ๆค่ะ รับชมดูได้เลยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ ยิ้มนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ปิดทองลงรักไปให้ด้วยนะพี่ๆนะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่ยี่สิบหกนะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆสามารถจับจองได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ เป็นปางซ่อนหาหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆ ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ เป็นตุ๊กตาเล็กวัดพับนะคะ พี่ๆค่ะ รายการนี้เลยเป็นพระผงนะคะ เป็นรายการหมายเลขที่ยี่สิบแปดค่ะพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มค่ะพี่ๆ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้นะคะ เป็นรายการหมายเลขที่สามสิบค่ะ เป็นงบน้ำอ้อยนะคะ รายการที่สามสิบค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะ พี่ๆรับชมดูได้เลยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกรายการจัดส่งให้ฟรี สนใจถูกใจยังไงนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างนี้ค่ะพี่ๆ ศูนย์ แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด แปด สาม เจ็ด นะคะ สามารถโทรเข้ามากันได้เลย หรือว่าจะแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์ มาได้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพระเครื่องมั่งมีไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ